รถดูดส้วมเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง รถจราจรติดขัดหมุ่นแอแยะเลยบัดนี้ รถติดหล่มย้อนหลบรถขี้ <laughs> เอา เถ้าแก่ไปกำกับแล้วบัดนี้ เอา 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 โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ พ่อใหญ่อันนี้ก็ได้ อันพ่อใหญ่รถส้วมนี่แหม <laughs> ยังสู้ดันไปเด้อนั่นน่ะ รถหกล้อก็ติดหล่ม รถส้วมก็บ่ยอมถอย คลิปนี้รถส้วมเป็นเหตุเด้นี่ รถหกล้อได้หลบอะ เอา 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 เป๋ เป๋ สะบัด สะบัด โอ้ ตายเลยแบบนี้ บ่หลบเลยเด้รถส้วมอะ โอ้ยเนาะ เขาเจ้ารถหนักเด้พี่น้อง รถหกล้อกับรถ 10 ล้อที่ขนดินน่ะ เขาต้องถอยอะ เอา ถอยให้รถส้วมอะ เอา ตายเลยแบบนี้ เพิ่นก็ฮู้อยู่เด้ว่ารถเขากำลังรถหนักแล่นมาแหม เพิ่นอยู่ไกลๆ พี้แหม แล้วเพิ่นแล่นเข้าไปหยังก็ว่า แต่มันบ่มีหม่องหลบกันเด้บัดนี้ โอ้ย เฮ็ดหลาย เอ้า บัดนี้หกล้อหลบไสบัดนี้ เอ้า จราจรติดขัดย้อนรถส้วม งึดหลาย นี่บ่าววุ่นสิเว้าให้ฟัง ลาวบ่ยอมเลย เอ้า ลาวก็ไปของลาว เอ้า ไปส้วมแตกอยู่หั่นซะละ <laughs> เถ้าแก่เหลือใจ เถ้าแก่เหลือใจรถส้วม อิ้ว ไปแตกซะใส่หมู่หกล้ออยู่หั่นเนาะ งึดหลาย จั่งใดสู้คักสู้แน่แท้ ดันไปจนได้นะ เอ้า นี่เบิ่งทางนี่ นี่สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง สิให้เบิ่งว่านี่เพิ่นมาฮอดนี่ล่ะนี่ เพิ่นมาฮอดนี่แล้วเพิ่นก็ นี่เพิ่นน่าสิจอดอยู่นี่ให้รถดินเขามาก่อนหั่นน่ะ เพิ่นบ่จอด นี่เพิ่นไปเลย เพิ่นก็แทะแล่แทะแล่ไป บัดนี้รถตั้งสี่คันต้องหลบรถส้วมคันเดียวน่ะ เอ้า เจ้าว่า เป็นตางึดบ่เจ้าว่า เอ้ย ก็มันส้วมแตกบัดนี้ ก็มันส้วมแตก หาส้วมแตกอยู่หม่องอันทีมงานพักนี่ซวยเลย โอ้ โอ้ เหี่ยซะ ฝาท้ายแตกบ่นะ ก็ฮู้ว่าเขา เอา เอา ฝาข้างหัก คือหลุดจั่งซั้น เอา เอา แม่นหยังน้อบาดนี้